ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่โรงเรียนการสอนกสิวิทย์นะครับที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมกระบือในการทำนาเราให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรที่มีความสนใจในเรื่องการทำนาทำการเกษตรนะครับที่สำคัญครับที่นี่มีอุปกรณ์การเกษตรมีอุปกรณ์การทำนาของไทยแบบดั้งเดิมเก็บเอาไว้มากมายนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับว่าเจ้าเครื่องมือการเกษตรที่วางเรียงรายนับร้อยๆชิ้นเหล่านี้นะครับ บางชิ้นก็ดูคุ้นตานะครับส่วนบางชิ้นนี่ก็อาจจะเดาได้ยากครับว่าเรียกว่าอะไรและทำงานอย่างไรนะครับ
แล้วอย่างนี้นี่อุปกรณ์ที่เราเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ทำมือแบบโบราณโบราณอย่างนี้มีการแบ่งประเภทกันยังไงบ้างครับ
ก็จะแบ่งเป็นประเภทของการใช้งานอยู่ก็อย่างเช่นการไถก็จะเป็นไถใช่ไหมครับก็อย่างการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง
อืม อืม
เครื่องมือการเกษตรเหล่านี้นะครับก็จะถูกแบ่งหน้าที่ตามการใช้งานออกเป็นระยะต่างๆของการทำนาปลูกข้าวครับอย่างช่วงก่อนการเพาะปลูกก็จะต้องอาศัยเครื่องมือการเตรียมดินอย่างคราดที่จะทำหน้าที่ตีดินและคราดหญ้าครับ ลูกทุบฟันเฟืองที่คิดค้นจากลักษณะของลูกมะเฟืองที่มีรอยหยักนะครับสามารถกลิ้งกับพื้นทุบดินเพื่อปราบไม่ให้หญ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้และอีกชิ้นหนึ่งก็คือพระเอกที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือคันไถนั่นเองครับ
อย่างอุปกรณ์ที่เรียกว่าคันไถนะครับ
ครับ
คือแต่ละส่วนนี้มีชื่อมีหน้าที่ไหมครับ
มีมีมีที่ผมจับเนี่ยเขาเรียกว่าหางยามไปขุดเอารากไม้
อ๋อต้องใช้เป็นรากไม้ด้วย
ต้องเป็นรากไม้ครับ
ทำไมต้องเป็นรากไม้อะครับ
คือความความทนทานความแข็งแรงเขาจะได้ความทนทาน
อืม คือรากไม้มันเหนียวเนาะ
ความเหนียว
นอกจากหางยามแล้วนะครับมาที่ส่วนที่สองเรียกว่าหัวหมูครับ
ตรงนี้แหละครับที่ใช้ว่าพลิกดินคือดันดิน
อืม
พลิกดินนะครับคือหัวหมูแล้วก็ตรงนี้ผานไถ
ครับ
ส่วนที่สามก็จะเรียกว่าคันชักจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ติดกับตัวควายที่เรียกว่าแอกครับ
ตอนนี้พี่น้อยก็กำลังสาธิตการใช้คันไถนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการไถนาแบบดั้งเดิมให้เราได้เห็นกันในแปลงสาธิตทางด้านหลังนี้ครับ นี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรง หัวหมูที่เมื่อกี้ พี่น้อยอธิบายไป ก็จะทำหน้าที่ขุดดินลงไปครับ ส่วนผานไถที่เป็นป้านๆขึ้นมาก็จะคอยผลักดินที่ขุดขึ้นมาแล้วนะครับออกให้พ้นทางครับ
หยุดหยุดหยุด
ตามองควายครับตาต้องคอยมองควายไปด้วยครับ
ใจเย็นลูก เอาจับเชือกด้วยเอาภาพหน่อยเอา
วิธีการไถก็อาจจะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ตามแบบฉบับดั้งเดิม แต่ก็ทำให้ได้รู้ครับว่า ข้าวแต่ละเม็ดกว่าจะได้มานี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ถ้าเกิดเราใช้วิธีแบบดั้งเดิมใช้ควายไถนาอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือเราจะไถได้วันหนึ่งสักกี่ไร่ครับ
ไถนาวันหนึ่งได้ประมาณครึ่งไร่ถึงหนึ่งไร่เนี่ยครับ
โอ้โห
วันหนึ่งก็ใช้แรงงาน กระบือประมาณหกชั่วโมงแบ่งเป็นสองช่วงครับ
ถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ยครับ คือถ้าเกิดใช้เป็นรถไถรถแทรกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันก็คำว่าเร็วแต่ รถไถนั่นเร็วจริงครับแต่ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
มีค่าน้ำมันค่าสึกหรอเนาะแต่ควายเราไม่มีครับ
ครับ ไปแล้ว ไม่รอแล้ว
อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่สำคัญมากที่จะต้องอาศัยเครื่องมือการเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวครับ ซึ่งเราทุกคนก็คงคุ้นตากันดีกับเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ ส่วนใหญ่เกษตรกรในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงใช้เคียวเป็นหลัก ส่วนเกษตรกรในภาคใต้หรือชาวเขาที่ปลูกข้าวในไร่ก็จะนิยมเก็บเกี่ยวข้าวทีละรวงด้วยแกละครับ
แกะเกี่ยวข้าว
อืม แล้ววิธีใช้เขาใช้ยังไงอะครับ
เด็ดครับครับก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้แหละครับ
อืม ก็กำไว้อย่างนี้
กำครับกำก็จะเด็ดดวงข้าวทีละรวง
อ๋อ คือเราก็เวลาใช้ก็คือคว่ำมือ
ครับครับครับความมือ
แล้วก็
ครับ
เกี่ยวรวงข้าว
ครับ
ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีเป็น
คม
คมเหล็กนะครับ
คมคมเหมือนเหมือนเหมือนเกี่ยวเหมือนกัน
เพื่อที่ว่าเวลาเกี่ยวรวงข้าวขึ้นมา
นะฮะ
เราก็จะเอานิ้วกด
ครับ
ให้รวงข้าวขาด
เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อย กว่าจะได้ข้าวสารที่พร้อมรับประทาน พี่น้อยบอกว่ายังมีเครื่องมือการเกษตรอีกหลายชนิดเลยนะครับที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เริ่มจากเครื่องมือที่ไม่ต้องอาศัยกลไกอะไรเลยนะครับ อย่างเจ้าไม้ตีข้าว ครกกระดก จากนั้นก็เริ่มมีเพิ่มเติมกลไกเข้ามาช่วยกระเทาะเปลือกข้าวอย่างเจ้าเครื่องนี้ครับ
เขาเรียกว่าสีมือ
สีมือ
อันนั้นสีอันนี้มือครับใช้มือครับอ่า
อ๋อ สี สีแบบสีอย่างนี้
ครับครับสีมือ
ครับ
เราก็จะหมุนหมุนไปดึงหมุนครับอ่าโยก
อืม ครับ
คือจะเป็นฟันเฟืองเราข้าวใส่นี่ครับก็จะหมุนโยก ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นโรงสี
อ๋อ
หรือโรงสีของเราดีๆนี่เอง
และนอกจากกลไกแล้วนะครับ ยังจับประโยชน์ของลมมาช่วยคัดแยกข้าวได้อีกด้วยครับ
เย็นไหมครับ
ครับ <chuckles> เย็นครับ
อ่านี่แหละครับคำมีลมนั่นแหละครับ
มี มีลมออกมาด้วย ครับ
ข้าวที่ข้าวที่ไม่เต็มเม็ดคือข้าวเม็ดลีบเคยเห็นไหมครับ
ครับครับ
ข้าวเปลือกเนี่ยข้าวเม็ดลีบที่มันไม่สมบูรณ์มันจะเป็นเม็ดลีบมันก็จะออกไปตามแรงลม
นี่ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์แต่โบราณโบราณมานี่คือ ใช้แรงคนใช้แรงสัตว์
ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้ วิทยาการอะไร
เครื่องยนต์ครับ ไม่ไม่เครื่องจักรกลแทบจะไม่มีครับ
แต่ก็เหมือนเป็นต้นแบบของของเครื่องยนต์เครื่องจักรวิทยาการของปัจจุบันนี่เอง
ครับ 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 ใช่ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าบรรพบุรุษของเรานะครับได้พยายามมองหาสิ่งใกล้ตัวและวัสดุทางธรรมชาติมาดัดแปลงให้กลายเป็นเครื่องมือการเกษตรกลายเป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดที่เป็นดังมรดกตกทอดสู่ลูกหลานนะครับเครื่องมือบางอย่างก็ได้กลายมาเป็นต้นแบบของเครื่องจักรกลทางการเกษตรในปัจจุบันอย่างเช่นควายก็ได้กลายมาเป็นรถไถเดินตาม เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆถูกดัดแปลงตามยุคสมัยกลายเป็นเครื่องมือเหล็กที่กลายเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์อย่างผานไถคราดเป็นต้นครับ หรือแม้แต่ในช่วงการเก็บเกี่ยวนะครับจากเคียวและแกละก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรถเกี่ยวข้าวที่รวมทุกขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวและการนวดข้าวเพื่อนำเมล็ดข้าวออกจากรวงเอาไว้ในรถคันเดียวครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้เราได้รู้จักกับรถเกี่ยวข้าวให้มากยิ่งขึ้นว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรหน้าตาของเครื่องเกี่ยวข้าวที่คล้ายกับหุ่นยนต์เหล่านี้จะทำงานอย่างไรตามผมไปยังโรงงานไทยประดิษฐ์ผู้ผลิตรถเกี่ยวข้าวสัญชาติไทยที่โรงงานแห่งนี้กันครับ
แล้วเจยงครับเอ่อประเทศไทยเรารู้จักกับรถเกี่ยวข้าวนี่มาประมาณกี่ปีแล้วอะครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เพราะว่าประมาณสองห้า สองห้าสองหกเนี่ยก็มี คนไปนำรถไอ้เครื่องเกี่ยวข้าวมือสองมาจากต่างประเทศ
อืมครับ
แล้วก็เอามาลองใช้ คนก็อยากได้ แต่ว่าเอามาแล้วเนี่ยมาใช้กับเมืองไทยเนี่ย
อืม
เมืองไทยเนี่ยเป็นพื้นนาเราค่อนข้างจะเป็นหล่มเป็นเลน
อืม
แต่ว่ารถไอ้เครื่องเกี่ยวต่างประเทศเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวอยู่ในประเทศที่พื้นนาเขาพัฒนาแล้วเขาเป็นแปลงใหญ่ๆคันนาน้อยๆ
อืมครับ
แล้วก็ดินเขาแห้งสามารถเอาสิบล้อเข้าไปรับข้าวระหว่างเกี่ยวได้ด้วย
อืม อืมครับ
แต่เมืองไทยเนี่ยมันมีทั้งหล่มทั้งเลนคันนาเยอะเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้กับเมืองไทยเนี่ยไม่เหมาะสม
มีการสร้างเครื่องต้นแบบในการเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ โดยกรมการข้าวกองเกษตรวิศวกรรม แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ จนเมื่อรถเกี่ยวข้าวต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางภาครัฐและเอกชนได้นำมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาอย่างจริงจัง อย่างเช่นทีมงานของเจยงนะครับ ที่นำเอาข้อดีช่วงล่างของรถแบ็คโฮที่ทำงานได้ทุกสภาพท้องที่ มาผสมผสานเข้ากับเครื่องนวดข้าวที่โรงงานแห่งนี้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ กลายเป็นรถเกี่ยวข้าวไทยประดิษฐ์ที่สามารถทำงานกับสภาพท้องนาไทย และลักษณะต้นข้าวแต่ละชนิดของไทยได้อย่างดีครับ
แล้วก็ตอนสมัยก่อนเนี่ยก็ ครูพักลักจำทำกันขึ้นมา ดูแบบของเขาแล้วก็ไปหาอะไหล่เก่าจากเซียงกงมาประกอบ แล้วเราก็เอามา ประยุกต์ เข้ากับรถเกี่ยวเรา
ครับ
เปรียบเสมือนคนเขาชอบพูดว่าโตแล้วเรียนรัด ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยได้ออกมาเป็นเครื่องเกี่ยวของคนไทย
ช่วงหน้านะครับ กลับมาดูศักยภาพของรถเกี่ยวข้าวสัญชาติไทย ว่าจะมีพิษสงรอบด้านกันสักแค่ไหนครับ
พอขึ้นมาอยู่ด้านบนนี่เหมือนขึ้นมาอยู่บนห้องบังคับของหุ่นยนต์นะครับมองเห็นได้รอบทิศทางเลยครับ